อัปเดตสภาพอากาศที่สวีเดน วันนี้วันที่ 20 พฤศจิกายนนะคะ หิมะเริ่มตกแล้วค่ะ อุณหภูมิจะหนาวมากช่วงนี้นะคะ วันนี้ดูสภาพอากาศแล้ว -7 องศาที่สวีเดน เราก็จะแต่งตัวประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ เป็นคนที่ไม่ชอบใส่เสื้อผ้าหนาๆค่ะ แต่แบบนี้เรียกว่าอบอุ่นเพียงพอแล้วนะคะ ไปเท่านี้ค่ะทุกคน เป็นคนที่เหงื่อออกแล้วก็รำคาญกับเสื้อผ้าหนักๆเยอะมากค่ะ สิ่งที่ต้องการที่สุดก็คือผ้าพันคอ ขอบคุณพี่เล็กและพี่เอจากจตุจักรประเทศไทยด้วยนะคะ ที่ซื้อมาฝากน้องชอบมากเลยค่ะ แล้วก็เมื่อก่อนเป็นคนไม่ชอบสีชมพู แต่ผ้าพันคอผืนนี้ชอบมากจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านเราอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟออสโลเอส ก่อนที่จะไปถึงที่ทำงานนะคะ มีเวลา 5 นาทีเดี๋ยวพาทุกคนมาชม บรรยากาศช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนค่ะ เขาก็จะเริ่มประดับไฟต่างๆ ทุกมุมเลย ตรงนี้คือหน้าสถานีรถไฟนะคะ แนะนำสำหรับคนที่จะมาเที่ยวออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ค่ะ ถ้าเราจะไปไหนก็ตาม ให้เราพยายามหาเส้นทางการเดินทาง ด้วยรถโดยสารประจำทางที่เริ่มจากสถานีรถไฟออสโลเซ็นทรัลนะคะ หรือสถานีรถไฟอุสโลเอส ซึ่งจะมีทั้งรถราง รถไฟ รถไฟความเร็วสูง รถไฟชุมชน รถไฟใต้ดิน รถเมล์ ให้เริ่มต้นจากตรงนี้เรียกว่าเป็นศูนย์กลางการเดินทางเลยจ้า แล้วแค่มุมใกล้ๆตรงนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คสวยๆของออสโลได้เลยค่ะ นี่ เราจะได้ถ่ายมุมสวยๆแถวนี้ ก็ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้ละค่ะทุกคน วันคลิปนี้ถ่ายทำในวันอาทิตย์นะคะ ข้างหน้าคือถนนคนเดินคอโยฮันกาตาค่ะ เราไม่ได้ไปไหนนะทุกคน เราแค่จะเดินไปขึ้นรถเมล์วันนี้อุณหภูมิ-5สุดยอดมาก แล้วก็บรรยากาศแบบสวยมากเริ่มประดับไฟ ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงเช้านะคะทุกคน ออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ ก็จะมี ตึกเป็นรูปทรงยุโรป โรมัน สวยงามค่ะ ตึกโบราณแต่ละตึกนะคะ จะมีรูปปั้นเป็นสัญลักษณ์ต่างๆ ซึ่งสำหรับคนที่ชอบศึกษาด้านประวัติศาสตร์ ก็น่ามาเที่ยวมาศึกษามากๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ จะมียามเฝ้าประตู อยู่ตามหัวมุมตึกต่างๆ เป็นรูปปั้น แล้วก็ ตึกก็จะสวยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูหลายๆมุมนะคะ แล้วเราก็ เดินไปขึ้นรถเมล์กันค่ะ นี่ข้างหลังเป็นสถานีรถไฟออสโลเอสค่ะ ข้างหน้าเดินตรงไปจะไปถึงพระราชวังออสโล Royal Palace นะคะ เส้นนี้ ชื่อถนนว่า คาร์ลโยฮันกาตาค่ะ ที่ทุกคนต้องห้ามพลาดมาเดินบนถนนเส้นนี้นะคะ ส่วนเราตอนนี้ ไปทำงานก่อนนะคะทุกคน นี่เส้นทางเดินไปขึ้นป้ายรถเมล์ค่ะ โอ้ย หนาวมาก ดูค่ะ โอ้ย เขาประดับไฟสวยมาก เริ่มประดับไฟกันตั้งแต่พฤศจิกายนเลยนะคะ เพราะว่า อากาศหนาวแล้วก็มืดเร็วมากค่ะทุกคน สักประมาณ 4 โมงเย็นคือมืด บรรยากาศประมาณ 1 ทุ่มเมืองไทยเลยนะคะ นี่ อันนี้แค่เดินอยู่หน้าสถานีรถไฟเท่านั้นค่ะ มุมสวยๆ ไฟสวยๆทุกคน แล้วก็ตึกรูปทรงยุโรปโบราณ สวยงามมาก ไปค่ะ ส่วนเรา เดินมารอรถเมล์กันจ้า มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ มีเวลาครึ่งชั่วโมง ได้ยินเสียงเครื่องกดกาแฟไหมคะทุกคน ดื่มกาแฟอุ่นๆ พร้อมกับเราเดินฝ่าอุณหภูมิ-5มา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ จมูกแดงขอบตาแดงไปหมดเลยจ้า ขอกาแฟอุ่นๆสักแก้ว แล้วจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ถือ ถ้วยร้อนๆไว้ในมือช่วยได้มากเลยค่ะ แล้วไปทำงานกันจ้า บรรยากาศตอนเย็นหลังเลิกงานค่ะทุกคน ข้างหน้าตรงไปนู่นเป็นตลาดคริสต์มาสนะคะ แต่เราคงไม่ได้เดินไปนะ พาแวะมาชมคนแบบล้นหลามมาก นี่ขนาดวันอาทิตย์นะ ช่วงนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะทุกคน เจอเด็กน้องฝรั่งน่ารักเชียร์ คนเต็มมาก รู้แล้วว่าสาเหตุทำไมคนถึงเยอะขนาดนี้ เพราะว่าตลาดคริสต์มาสเปิดแล้วนั่นเองค่ะทุกคน เดี๋ยววันไหนว่างๆจะพาไปดูนะคะ แต่วันนี้ขอกลับบ้านก่อนจ้า ไปค่ะ กลับบ้านกัน พบกันตอนเย็นหลังเลิกงานที่บ้านนะคะทุกคน พรุ่งนี้เป็นวันหยุดอาจจะได้เห็นคลิป เก็บเห็ดหิมะของมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ เพราะว่าวันเห็นหิมะเริ่มตกสองข้างทาง แล้วก็วันนี้เป็นวันดีๆนะคะทุกคน บังเอิญว่ามีพี่คนไทย มาสวีเดนค่ะ วันแวะไปเอาของฝาก ขอบคุณพี่พลอยมากค่ะ มาดูกันค่ะ <laughs> ว่าได้อะไรมาฝาก ได้ กายศาสตร์ของเชียงใหม่เชียงรายเนาะ ว้าว ฝากมาให้สามีวันกิน แต่วันขอบอกเลยค่ะพี่พลอย อย่าเสียใจนะ สามีวันเขาไม่ค่อยกินอาหารไทยค่ะ เสร็จวันแน่นอน แล้วก็ โอ้ย ได้ถั่วฝักยาว ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็
<laughs> ของที่มีค่ามาก มะละกอ ขอบคุณมากเลย แล้วก็ อะไรอีก วันมาเปิดตู้ไปรษณีย์เห็นข้อความของพี่ต้อหลาพาเพลินสวีเดน บอกว่า พี่ทำแหนมอร่อยมาก เอามาให้วันกิน วันก็เลย เอามาหั่นเป็นท่อนๆอ่ะ แหนมหนังหมู สามี ซื้อพิซซ่าไปให้กินบนรถแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อวาน วันตำส้มตำ มะละกอเหิม <laughs> มะละกอสีส้ม มะละกอสุก วันซื้อมาจากร้านฝรั่งค่ะ เขาขายเป็นมะละกอสุก แต่วันซื้อมาตอนมันเขียว ตำไม่ทันทุกคน สุกก่อน เมนูมื้อเย็น ส้มตำ แหนมหมู
สรุปว่ากายศาสตร์ธัญพืชแผ่นนี้ของฝากจากภาคเหนือ
เราไปนอนค่ะ
สามีชอบมากเลยค่ะ กินทีเดียวหมดเลย ขอบคุณพี่สีพลอยมากๆนะคะ โปรดติดตามคลิปต่อไป ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากติดตามทั้งสองช่องทาง YouTube Facebook สวัสดีค่ะ